ใครว่าอยากทานองุ่นหวานจะต้องไปดำเนินสะดวก หรือไม่ก็ไปเขาใหญ่ปากช่อง เดี๋ยวนี้ที่เชียงใหม่เขาก็ปลูกกันแล้วนะจ๊ะ โดยเฉพาะองุ่นไร้เมล็ดสวนของพี่แดงปวิชยาดาชัยเลิก ที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาแถบอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ต้องบอกว่าองุ่นแดงของพี่เขารสชาติเลิศสุดๆ หวานกรอบนุ่มลิ้น กินแล้วฟินเวอร์ ต้องยกนิ้วให้เป็นโอท็อป5ดาวอำเภอพร้าวเขาเลยล่ะครับไม่เพียงแค่นี้ พี่แดงเธอยังมีทีเด็ดในการบังคับขู่เข็น <laughs> ไม่ใช่ บังคับให้องุ่นออกนอกฤดูทำให้มีผลผลิตออกขายได้ตลอดทั้งปี โอ้ยน่าสนใจขนาดนี้ต้องไปล้วงตับล้วงความลับพี่เขาแล้วล่ะครับ
คุณแดงทำไร่องุ่นเนี่ยทำกี่ไร่แล้วพันธุ์อะไรกันบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ทั้งหมดนี้มีอยู่ประมาณ 12 ไร่ค่ะแต่ว่าปลูกไม่เต็มทั้งหมดจะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
4,000 บางแปลงก็จะมีพันเดียว 3 อย่าง
และเห็นที่เราผ่านมาเมื่อกี้เห็นว่ามันมีหลายๆระยะเนี่ยคุณแดงแบ่งยังไงตั้งใจแบ่งยังไงคะเนี่ย
ความตั้งใจก็คือพื้นที่มันกว้างคนงานมันหาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการว่าให้มันได้หมุนเวียนตลอดให้เรามีเงินทุนหมุนเวียนอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เลยทำเป็นให้ออกทุกเดือนเนี่ยค่ะ
เดือนอ๋อค่ะ
ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ออกรอบ 6 เดือน เพราะอายุขององุ่นนี่ที่จะให้ผลผลิตเนี่ย 6 เดือน
ค่ะ 6 เดือนค่ะ
6 เดือนได้รอบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็พักต้นแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่เพื่อที่ให้ออกรอบต่อไปใช่ไหมก็จะมีสลับหลายๆรุ่นอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ
พักต้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตรง การดูแลของตรงเนี้ยองุ่นที่แปลงเนี้ยอายุสักกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ต้นนี้ ยักเอา3 ปีค่ะ
3 ปี
ค่ะ 3 ปี
แล้วปกติอายุองุ่นมันจะเลี้ยงไว้กี่ปี มีเกณฑ์อะไรที่จะดูว่าเมื่อไหร่เราจะรื้อเมื่อไหร่เราจะปลูกใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
คือ จากที่ได้ศึกษามาจากอินเทอร์เน็ตจากอะไรบ้างเขาบอกว่าอายุมันถ้าดูแลดีๆจะอยู่ได้หลายสิบปีค่ะ
ค่ะ นะ ค่ะอ๋อ
ก็คงจะจนกระทั่งเขาไม่ให้ผลผลิตอะค่ะ
หรือผลผลิตน้อยลง
ผลผลิตน้อยลงนะคะ
ไม่คุ้มกับแรงแล้วเราค่อยรื้อทำใหม่อ๋อค่ะค่ะคุณแดงเนี่ยถามจริงๆเธอว่าคิดยังไงถึงมาปลูกองุ่นคะที่นี่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกอะ คนที่อยากปลูกคือลูกสาวค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปเที่ยวเมืองกาญแล้วผ่านเขาทำองุ่นอยู่ 2-3 แปลงก็ไปแวะดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ถามกล้าพันธุ์ที่เขามา
ค่ะ
ลองเอามาปลูก ไม่ลองค่ะทำก็คือเอาเต็มที่เลยค่ะ
เต็มพื้นที่เลยค่ะค่ะ
ทำเต็มที่เลยทั้งที่เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคนที่เราไปติดต่อขอซื้อกล้าองุ่นเนี่ยเขาก็เป็นห่วงไงคะเพราะว่าเราไม่เคยปลูกเขาบอกว่าองุ่นนั้นมันปลูกยาก
ค่ะ
มันดูแลยาก
อืม
ค่ะเขาก็เลยถามว่าต้องการคนงานที่เคยปลูกมาช่วยก่อนไหมสัก 2-3 เดือน
อืมค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วเขาก็เอาลุงเนนเนี่ยให้ลุงเนนน่ะมา
อ๋อค่ะมาช่วยค่ะ
แล้วจ้างลุงเนนเนี่ยประมาณ5 เดือน
ค่ะ
แกก็กลับหลังจากนั้นก็ทำเองหมด
อ๋อเก่งค่ะแสดงว่า
<laughs> ดูเอง
คุณแดงนี่เป็นคนที่เสี่ยงและท้าทายได้เหมือนกันนะคะเนี่ยเพราะว่าแถบนี้มันไม่มีนะมันมีมัน
ค่ะ
มันมีลำไยมันมีมะม่วงและองุ่นโผล่มาอยู่แปลงนี้อะนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอชุดแรกมันก็ออกค่ะเพราะว่าแต่ตามที่ศึกษาดูจากที่เขามาดูกันเขาบอกว่าองุ่นเนี่ยชุดแรกยังไงมันก็ต้องออก
ค่ะ
พอทำชุดที่สองมันเริ่มออกน้อยก็เลยหาวิธีหาปุ๋ยหาอะไรมา
ค่ะ
ฮอร์โมนอะไรมาเพิ่มเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่แดงเธอเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดครับ แต่ด้วยความคิดที่ไม่เหมือนใคร ชอบแหวกแนว กล้าเสี่ยง กล้าท้าทาย เธอจึงคิดว่าถ้าปลูกองุ่นในพื้นที่ซึ่งไม่มีคู่แข่งขัน เป็นองุ่นพันธุ์ดี น่าจะเป็นเศรษฐีได้ไม่ยาก แม้จะไม่เคยปลูกองุ่นมาก่อน แต่มีความชอบเป็นต้นทุน คือชอบกิน เกี่ยวไหมล่ะครับเนี่ย เธอจึง import ผู้เชี่ยวชาญการปลูกมาจากดำเนินสะดวกราชบุรี มาติวกันอยู่หลายเดือนเลยแหละครับ ลองผิดลองถูก เจ๊งบ้าง ได้บ้าง แบบขำๆอยู่เกือบปีนะครับ
ค่ะคุณแดงนายเข้ามาแล้วสังเกตเห็นว่าทุกแปลงของคุณแดงเนี่ยมันเป็นกลางมุ้งมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่เห็นมาที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นไร่เปิดสวนเปิดนะคะมันจะไม่มีมุ้งนี่ป้องมีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่ากับการใช้มุ้งครอบมันทุกระยะเลยนะคะ
อ๋อค่ะ ก็ที่กางมุ้งก็เพราะว่าตอนที่องุ่นมันออกลูกมาแล้วเริ่มเข้าสีเริ่มแดงเนี่ยมันจะมีนกมากินมันมาเป็นฝูงเลยเพราะมันติดเขา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่อ๋ออ๋อใช่
ค่ะ มันอยู่ติดเขานกเยอะ
ค่ะ
ก็เลยทำคิดดูเอาทำไงดีนะ เคยใช้ไอ้ประทัดมาจุดมันก็ไม่หนี
ค่ะ ไม่หนีเออมันชินแล้วมันก็ไม่หนี
<laughs> มันไม่หนี ก็คิดดูคิดยังไงดีก็เลยเอามุ้งไปซื้อมุ้งมากางพอมันสุกทีละแปลงก็กางไปทีละแปลง
อืม อืมอืมอืมค่ะ
ทีละแปลง
ค่ะ
ก็ ผลดีอย่างหนึ่งก็คือพวกผีเสื้อพวกแมลงอ่ะมันไม่ได้เข้า
อ๋อ
มันไม่ได้บินเข้ามาเกาะ
เออเออเออ
ไม่ได้วางไข่
ก็ ใช่ก็กันแมลงไปในตัวไปด้วย
ค่ะ กันแมลงไปในตัวช่วงแรกอะที่ยังไม่ได้กางมุ้งอะหน
ค่ะ นอนเยอะอ๋อ
อนเยอะมาก เยอะมากเลยในแปลงเนี่ยเวลา ไปหาแต่ละคนไปหาเนี่ยแปลงในวันหนึ่งยังไม่เสร็จ
อ๋อ
เยอะมากค่ะ แล้วผลดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ
อ๋อดีอันนี้ปลอดภัยสำหรับคนกินด้วยนะ
มีบ้างนิดหน่อย
ตอนลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะคือเท่าที่ทราบมานะคะองุ่นเป็นพืชที่ดูแลยากแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องการการเอาใจใส่พอสมควรคุณแดงมีการดูแลองุ่นพวกนี้ยังไงอ่ะมีปัญหาอะไรมั่งหรือเปล่า
ค่ะ ก็ยากอะค่ะก็ดูแลกันทุกวัน เมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังไม่ได้จ้างลุงที่แกมีความรู้มาเนี่ยเราก็มาทุกวันมาเดินดู
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเห็นก็คือต้องแก้ไขค่ะเห็นหนอนก็ต้องหาวิธีแก้ไข
จะแก้ไขค่ะ
เห็นโรคอะไรที่เราไม่รู้ก็โทรไปถาม
ค่ะ
คน
คนที่ขายกล้า
มีคนหนึ่งอะค่ะที่เขาแนะนำมา
ค่ะ
เป็นคนที่ดำเนินสะดวกอะค่ะไปซื้อปุ๋ยยาที่นั่นเขาก็แนะนำมา
อ๋อค่ะ ใช่
มีปัญหาอะไรก็โทรไปถามตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ศรีนนท์กับอาจารย์ดำยังไม่ได้เข้ามา
ค่ะ ยังไม่เข้ามายังไม่เจอกันนะคะยังไม่เจอกันค่ะ
<laughs> ยังไม่
แล้วอากาศแถวนี้มันมีเป็นยังไงบ้างมีหนาวมีร้อนมีแปรปรวนอะไรมั่งหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตอนเช้าตอนกลางคืนนะจะเย็นแต่กลางวันร้อน
ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะ
ไม่ค่ะช่วงหนาวแต่หน้าร้อนก็ร้อนนะคะร้อน
ร้อนร้อนก็ร้อน
ร้อนมากนั่นแหละ
ค่ะอากาศมีผลผิดต่อองุ่นไหมคะ
คิดว่ามีนะคะอย่างเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยมัน ให้ผลผลิตน้อยแสดงว่า
อืม อืม
มีผล
ค่ะมีผล
ค่ะ
คุณแดงได้แนวคิดในการปลูกองุ่นแล้วก็ทำการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในองุ่นเนี่ยยังไงคะเริ่มต้นยังไงกัน
อ๋อ คือเริ่มแรกเราก็ไม่ได้คิดอะค่ะทีนี้ว่าพอองุ่นเริ่มสุก คนยังไม่รู้จัก เราก็เอาไปขายในตลาด
ค่ะ
ค่ะขายในตลาดพอมีคนซื้อไปชิมดูเออมันอร่อยดีเขาก็พูดต่อๆกันไปก็มีคนเข้ามาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
มีคนเข้ามาเที่ยว เยอะๆส่วนมากถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ถ้าเขาเข้ามาก็คือซื้อ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิด
ค่ะ
ค่าเข้าชมอะไรก็ไม่ได้คิด
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ก็มีแบบเด็กๆอะไรแบบมากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะมันดูแลยาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเออเราต้องให้คนไปดูแล ก็เลยต้องคิดว่าเราเก็บเป็นค่าเข้าชมดีกว่า
ค่าเข้าชมค่ะ
เป็นค่าว่าเราจ้างคนมาดูแลเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วปีหนึ่งช่วงฤดูไหนที่คนมาเยอะคะ
ก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่จะเยอะค่ะช่วงสงกรานต์วันหยุดก็มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีมาค่ะมีมาเรื่อย
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะมาตลอดทั้งปี
ๆค่ะตลอดทั้งปีแต่ว่าจะเยอะช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่ค่ะค่ะ
ทุกๆวันคนงานจะช่วยกันตัดแต่งช่อองุ่นให้มีปริมาณพอเหมาะพอดี คือถ้าดกไปลูกจะเล็ก ขายไม่ได้ราคา แต่ถ้าตัดทิ้งมากเกินไป ผลิตผลก็จะน้อย ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน แต่เชื่อเหอะ คนเก่งอย่างพี่แดงเธอสามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเงินได้ทั้งนั้น ดูอย่างองุ่นเมล็ดอ่อนเหล่านี้สิครับ เธอเก็บขายให้โรงงานทำเป็นองุ่นดอง รับทรัพย์เข้ากระเป๋าทุกวันครับ สูตรสำเร็จปุ๋ย Giffarine สำหรับสวนองุ่นต้องนี่ครับ ปุ๋ยโกรแม็กซ์ 20 20 20 ไบรท์กรีน